าย ตามที่ศาลโลก ได้วินิจฉัยชี้ขาดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา และทางรัฐบาลได้ออกแถลงการให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบมาเป็นลำดับแล้วนั้น ออกเป็นแถลงการไอ้รัฐบาลพรรคการเมืองมันเคยทำไหม ปิดบังประชาชนมาตลอด โดยรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และโดยเฉพาะตัวข้าพเจ้าถือว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเกี่ยวกับผลได้เสียอย่างสำคัญของชาติ รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไอ้นายกที่มาจากพรรคการเมืองเคยประกาศประกาศไหมว่าตัวเองเป็นรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัฐบาลที่มาจากการ รัฐประหารหรือบอกว่าเขาเป็นเผด็จการเขายังชูเคารพต่อองค์พระประมุขเลยในฐานะเป็นรัฐบาลของพระองค์ท่าน ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อกรณีดินแดนต่อนี้อธิปไตยแล้วไอ้พรรคการเมืองมันไม่เคยพูดเลยมันพูดแต่ว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกัมพูชา พี่น้องก็วัดเอา
ครับ
เป็นเรื่องของแผ่นดินไทยซึ่งเป็นมรดกที่บรรพบุรุษของเราสู้อุตสาห์ฝ่าคมอาวุธรักษาไว้ และตกทอดมาถึงคนรุ่นเรา จึงสมควรที่คนรุ่นเราทุกคนจะได้ใส่ใจและสนใจร่วมรู้ร่วมเห็นก่อนที่จะดำเนินการจะมีการดำเนินการใดๆลงไปเกี่ยวกับผืนแผ่นดินผืนนี้ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าถือว่าเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลและตัวข้าพเจ้าเองที่จะต้องชี้แจงให้พี่น้องร่วมชาติทั้งหลายทราบถึงการที่รัฐบาลนี้ต้องตัดสินใจในกรณีปราสาทพระวิหารต่อไป แค่เฉพาะปราสาทแต่เที่ยวนี้คำฟ้องเป็นเรื่องดินแดนเลยมันก็บอกว่าจะปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลโลกไอ้เจ้ายิ่งลักษณ์บอกว่าเคร่งครัดเลยไอ้กระทรวงได้ว่าปฏิบัติปฏิบัติทั้งทั้งคำพิพากษายังไม่ออกมาทั้งทั้งที่เป็นเรื่องดินแดนเนี่ย เคยฟังประชาชนก่อนไหม
นอกจากไม่ฟังประชาชนแล้ว เคยเสนอตามกฎหมาย แล้วเคยดำเนินการตามพระราชอำนาจที่ที่มีข้อกฎหมายกำหนดว่าเรื่องอาณาเขตเป็นพระราชอำนาจ ได้เดินตามกระบวนการเหล่านี้หรือไม่ก็ไม่เคย
ตอนนี้คำพิพากษายังไม่ออกมากูก็ท่องล่วงหน้านะกูจะเอารอคำพิพากษาอะไรๆจะปฏิบัติตามคำพิพากษาเจ้ามุสลิมว่าไง
ครับ
หลังจากคำพิพากษามาเจ้ามุสลิมว่าสำหรับกรณีปราสาทพระวิหารซึ่งศาลโลกได้วินิจฉัยชี้ขาดไปแล้วนั้น ข้าพเจ้าทราบข้าพเจ้าขอทบทวนความเข้าใจกับเพื่อนร่วมชาติทั้งหลายว่า รัฐบาลและประชาชนไทยไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลโลกเลย
นี่แม้มีคำตัดสินแล้วด้วยซ้ำ
เออ
ไม่เห็นด้วย
ไอ้นี่ยังไม่รู้เลย
ให้ให้ยอมรับซะแล้ว
เออ
ครับ
ทั้งในข้อเท็จจริงและในทางกฎหมายระหว่างประเทศและในหลักความยุติธรรมตามเหตุผลที่รัฐบาลได้แถลงไปแล้ว ตรงนี้สำคัญที่ผมจะต้องดำเนินการเคลื่อนไหว
ครับ
ไอ้นี่จะเป็นตัวไข แต่เราตระหนักดีว่านี่คำภาษาจอมพลสฤษดิ์นะ คำพิพากษาของศาลเป็นอันเสร็จเด็ดขาด ไม่มีทางจะอุทธรณ์ได้ เอาเลยนะ
ครับ
ผูกพันขนาดไหน ยิ่งกว่านั้นมาตราเก้าสิบสี่บ่งไว้ว่า มาตราเก้าสิบสี่กฎบัตรนะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งสมาชิกของแต่ละประเทศของสหประชาชาติรับที่จะปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลโลก ในคดีใดๆที่ตนตกเป็นผู้แพ้
ครับ
ผมถึงเรียกร้องให้ถอนตัวจากศาลโลกไม่ต้องรอคำพิพากษาศาลโลกเราจะได้ไม่ต้องอยู่ในสถานภาพการเป็นผู้แพ้โดยศาลโลกยังไงจะได้มีไม่มีข้อผูกพันที่จะต้องปฏิบัติไงตามมาตราเก้าสิบสี่ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อนี้ ห้าสิบปีเราไม่เคยเอาประวัติศาสตร์มาเป็นอุทาหรณ์ แต่ปัจจุบันเลยมีจะท่องความสัมพันธ์อันดีพร้อมจะผูกพันจะปฏิบัติตาม ข้อสองตอนนี้ ที่จะต้องไปคณะมนตรีความมั่นคงถาวรเนี่ยเพื่อล็อกข้อสอง ถ้าผู้แพ้ในคดีใดไม่ปฏิบัติตามข้อผูกพันซึ่งตกอยู่แก่ตนตามคำวินิจฉัยของศาลอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ฟ้อง
ครับ
อาจร้องเรียนไปยังคณะมนตรีความมั่นคง ซึ่งถ้าเป็นความจำเป็นก็อาจจะทำตามคำแนะนำหรือวินิจฉัยมาตรการที่จะดำเนินการเพื่อให้ ยังผลเกิดแก่คำพิพากษาได้คือจะออกมาตรการบังคับประเทศไทยปฏิบัติตาม
อืม
ผมถึงจะต้องยื่นเรื่องต่อเลขาธิการสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติตุลาการศาลโลกมาต่างกรรมต่างวาระกันและแสดงจำนวนประชาชนซึ่งเอาด้วยนี่เพิ่มมาตลอด แล้วก็ต้องไปคณะมนตรีความมั่นคงถาวรเพราะวีโต้ได้ในข้อสอง
ครับ
ถ้าไปหลังพิพากษาจอมพลสฤษดิ์ก็จะย้อนรอยจอมพลสฤษดิ์เลยทำอะไรไม่ได้แล้วต้องปฏิบัติ
ครับ
ผมต้องต้องทำก่อนศาลโลกมีคำพิพากษา
เพราะฉะนั้นการบอกบอกกับรัฐบาลบอกคนที่เกี่ยวข้องว่า ทำไมต้องไปศาลมันจึงเป็นประเด็นสำคัญตั้งแต่ต้นว่าเมื่อเรามีทางเลือกที่จะไม่ต้องไปไม่ต้องไปขึ้น เราสามารถทำได้ทำไมเราไม่เลือกทางที่ดีที่สุดให้กับประเทศและถ้าเกิดมาถึงกรณีที่สองตามกฎบัตรข้อเก้าสิบสี่เราเกิดเป็นผู้แพ้ ตกลงแล้วใครจะต้องรับผิดชอบถ้าต้องเสียดินแดนครับ
ถูกไหม นี่ไง ฉะนั้น ประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักเลยในการเคลื่อนของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินขอไขวันนี้ให้ชัดเจน
ครับ
คือมาตราเก้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองขอย้ำอีกทีหนึ่งข้อที่หนึ่งสมาชิกของแต่ละประเทศของสหประชาชาติรับที่จะปฏิบัติตามคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลโลกในคดีใดๆที่ตนตกเป็นผู้แพ้
ครับ
ข้อที่สองถ้าผู้แพ้ในคดีใดไม่ปฏิบัติตามข้อผูกพันที่ตกอยู่แก่ตนตามคำ วินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลอีกฝ่ายหนึ่งอาจร้องเรียนไปยังคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะทำตามคำแนะนำหรือคำวินิจฉัยมาตรการที่จะดำเนินการให้ยังให้ยังผลเกิดแก่คำพิพากษานั้นได้
ครับ เพราะเพราะฉะนั้นแนวร่วมคนไทยที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้จึงเลือกแนวทางปฏิเสธอำนาจศาลโลกเมื่อไม่ไปศาลโลก
นี่ไง
ความเป็นผู้แพ้ก็ไม่เกิดกฎข้อบังคับนี้ก็ใช้กับประประเทศไทยไม่ได้
ใช่ จบ จบ
จบแต่ต้นเลยครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าวันนี้ปะทำไมรัฐบาลจะต้องโฆษณาชวนเชื่อสื่อมวลชนโหมประโคมรอศาลโลกรอศาลโลกรอศาลโลกแล้วก็ลุ้นว่าไอ้ศาลโลกของพิพากษามาสี่แนวทาง อ่า
แต่ไม่พูดว่าจะเสียดินแดน
อ่า
ครับ
แล้วก็ไม่พูดว่าถ้าเร็วที่สุดทางประเทศไทยต้องปฏิบัติตามไม่เคยมีใครพูด
ครับ
แล้วก็แล้วเราไม่ต้องรอทำไมต้องรอให้ศาลโลกกำหนดโดยคำพิพากษาและผูกพันเราเราทำไมไม่กำหนดตัวเองออกจากศาลโลกก่อนศาลโลกมีคำพิพากษา
ซึ่งเราออกอยู่แล้ว
ซึ่งออกมาแล้วตั้งห้าสิบปี
ห้าสิบปี
นี่คือแนวทางแตกต่างนะครับ
ครับ ใครต้องบอกว่าใครที่บังอาจเอาประเทศไทยไปเป็นจำเลยในศาลโลกอีกเนี่ยคนเหล่านี้ควรจะมีความผิดไหมควรจะมีความผิดยังไงครับ
เอาต่อนะ
ครับ
ตอนนี้ เรื่องการเคารพต่อ พระราชอำนาจเรื่องดินแดนของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์
ครับ
ขณะที่รัฐบาลจากพรรคการเมืองไม่มีเลยทั้งนั้นที่เขียนไว้ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแห่งรัฐธรรมนูญว่าเป็นพระราชอำนาจเรื่องดินแดนเรื่องอะไรต่ออะไรการที่ศาลโลกจะพิพากษาเกี่ยวเรื่องดินแดนเป็นพระราชอำนาจที่ต้องมีพระบรมราชวินิจฉัยรัฐบาลไป เออเองอเองโดยพระราการ
ตัดตอนครับ
ว่าจะยึดถือศาลโลกปฏิบัติเลยได้ยังไงกองทัพแห่งชาติก็ยินยอมพร้อมใจจะปฏิบัติตามรัฐบาลแล้ววันนี้ก็ส่งรองนายก สติปัญญายังไงพี่น้องตัดสินใจประสานกับรองนายกกัมพูชาว่ายังไงยังไงทั้งทั้งที่ ตัวเองเป็นฝ่ายไปง้อเขาอ่ะ
บ้าไปแล้วเสียสติไปแล้วครับ
เออ จอมพลสฤษดิ์พูดเลย
ครับ
อันหนึ่งในคำปราศัยนะ
ครับ
ในเรื่องนี้รัฐบาลรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุข ที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทย ที่ได้พระราชทานคติ และพระบรมราโชวาทแก่รัฐบาลด้วยความห่วงใยในสวัสดิภาพของชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่งผมถึงบอกว่าที่คุณไปขึ้นศาลโลก คุณเข้าเฝ้าหรือยัง ที่คุณมาแถลงว่าคุณจะปฏิบัติตามศาลโลกคุณเข้าเฝ้าหรือยัง
ยัง ยัง
ไอ้คุณตัวนี้ก็คือ ไอ้ตัวนายก
นัก นักการเมืองและรัฐบาลโดยเฉพาะนายกไล่ลงมาทั้งครม.ทั้งคณะที่มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันนี้
นี่
ครับ
ทั้งที่
ถูกเขียนไว้โดยรัฐธรรมนูญชัดเจน
ทั้งทั้งที่จอน
ครับ
จอมพลสฤษดิ์ไม่มีรัฐธรรมนูญถาวรนะ
ครับ
แต่จอมพลสฤษดิ์ พิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำ แต่ไอ้รัฐบาลมาจากพรรคเมืองพิสูจน์ตัวเองด้วยปากแล้วก็เบี้ยว ใจมันไม่ใช่
ครับ ขนาดขนาดกฎเกณฑ์ต่างๆเขียนเอาไว้โดยชัดเจนเป็นตัวตัวอักษรประกาศใช้ทุกคนก็สามารถจะตรวจสอบได้จริงๆไม่ต้องรอมาฟังวันนี้ก็ได้ตรวจสอบเองก็ได้ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมีการปฏิบัติไม่ถูกต้องยังไงบ้างครับ
วันนั้นคำปราศัยจอมพลสฤษดิ์จบยังไงรู้ไหม
ครับ
คืนวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่านด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้นและผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต
ครับ
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ต่อดวงวิญญาณของบรรพบุรุษผู้กล้าหาญของชาวไทย ข้าขอกล่าวคำปฏิญาณด้วยวาจานี้ไว้ ว่าไง
ครับ
ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นการ ย้อนเทปอดีตสรุปมาในเช้าสำคัญวันนี้
ครับ
ก่อนจะขึ้นกับพี่น้องประชาชนในบ่ายสองวันนี้
งั้นบรรพบุรุษที่ผูกใจเจ็บเอาไว้กับกัมพูชาเนี่ยเป็นการผูกใจเจ็บโดยเหตุที่กัมพูชาไม่สำนึกบุญคุณและยังมาฟ้องเอาปราสาทพระวิหารซึ่งเป็น ปราสาทที่อยู่ในดินแดนไทย
ใช่ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าพี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องเอาปราสาทพระวิหารกลับมาเป็นของชาติไทยให้จงได้สวัสดี
ครับ
ดังนั้น ไอ้ตรงนี้ก็คือการประกาศจุดยืนของประเทศไทยต่อกรณีพิพาทไทยกัมพูชาอย่างชัดเจนไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลโลกให้คนไทยได้ทราบ แล้วก็ไปถึงทั่วโลกในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนนั้นคือนายถนัดคอมัน
ครับ
โดยหนังสือดังกล่าวลงวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าไปถึงเลขาธิการองค์การสหประชาชาติขณะนั้นมีชื่อว่านายอุทันประกาศจุดยืนของท่าทีประเทศไทยชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยและขอคัดค้านคำพิพากษาซึ่งขัดต่อสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และขัดต่อหลักการความยุติธรรมและหลักการกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมตั้งข้อสงวนไว้ให้มีผลตลอดไปโดยไม่จำกัดเวลาเกี่ยวกับสิทธิจะพึงมีหรือพึงจะมีในอนาคตในการครอบครองปราสาทพระวิหารโดยกระบวนการที่ชอบโดยกฎหมาย ตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องมายืนยันว่า สิ่งที่รัฐบาลจอมสฤษดิ์ทำไว้เป็นบรรทัดฐานมาถึงวันนี้เนี่ย รัฐบาลที่มาจากพรรคการเมืองล้มทิ้งหมดเลย แล้วยังโฆษณาชวนเชื่อประชาชนให้สะกดจิตประชาชนอย่าเคลื่อนไหวเรื่องนี้รอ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 แม้แต่ผู้นำเราทัพก็วานอนสอนง่าย
อืม
นี่นี่คือชั่วโมงนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมก็อยากจะสรุปในยะที่มาที่ไปของเรื่องไว้แต่เพียงแค่นี้
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงความเป็นไปในความเป็นจริง เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันใช่ไหมในร่วมสมัยเราเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่า แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ที่จะมาอ้างอิงในเช้าวันนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนในครั้งสำคัญ เมื่อต้นปีนี้
ครับ
เราได้เคลื่อนไหวเรื่องนี้ในครั้งสำคัญคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งวันนั้นเราได้มีการนัดเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนที่ลานพระรูป
ครับ
พี่น้องได้กรุณา ออกมาแสดงตัวตนหมื่นกว่าคน นะครับในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในวันนั้นเราได้เดินขบวนไปที่สำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย เพื่อยื่นหนังสือต่อเลขาธิการสหประชาชาติ เสร็จจากนั้นเราก็ยื่นหนังสือถึงท่านประธานศาลฎีกาของไทยฐานะประธานอำนาจตุลาการและผู้นำเหล่าทัพของกองทัพแห่งชาติ เพื่อให้ทราบถึงความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้มีการหยุดยั้งไม่ให้นักการเมืองในรัฐบาลและในสภาสมคบกันขายชาติยกดินแดนแห่งราชอาณาจักรไทยให้กัมพูชาและไม่ยอมรับศาลโลกและคำตัดสินศาลโลก เดินมาตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ในรายละเอียดในหนังสือจะขออนุญาตสรุปตอนสำคัญให้พ่อแม่พี่น้องได้ถึงเข้าถึงความจริง
ครับ
ดังต่อไปนี้ วันนั้นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกใช่ไหมครับ
ครับ
วันนั้นประชาชนเราส่งรายชื่อไป หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม รายชื่อ
ครับ
นะครับ สิ้นปีมาวันนี้ร่วมเก้าล้าน
ครับ
โอเคไหมครับ หนังสือมีนัยสำคัญอย่างนี้ครับว่า โดยที่บัดนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งแล้วว่า ตอนนั้นมันมกรานะครับ ศาลโลกใกล้จะตัดสินคดีที่ประเทศไกกัมพูชาได้ยื่นฟ้องประเทศไทย และเป็นที่แน่ชัดเช่นเดียวกันว่า ผลการตัดสินนี้จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนประมาณ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือกว่า สามพัน ไร่รอบปราสาทพระวิหาร และจะนำไปสู่การเสียดินแดนตลอดแนวชาย